สวัสดีครับผมสุเทพ ยู เอส เอ นะครับ เอ่ออย่างที่เคยบอกว่าเนี่ยเสาไฟฟ้าข้างบนเนี่ย เป็นแผงเลย ไม่ใช่เฉพาะแค่นี้นะ ข้างหน้านั่นน่ะ ที่จะขับไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะเป็นในลักษณะแบบนี้แล้วมันเป็นเสาต้นเอ่อ เสาไฟฟ้าแรงสูง ซึ่งมันขึ้นเสาได้สูงมาก นกทุกตัวที่บินลงมาหลังจากแข่งเนี่ย ในวันแข่งเนี่ยจะต้อง บินกลับเส้นนี้ ไม่พลาดนะ ปีๆเนี่ย โอกาสที่นกจะโดน ชนตกลงมาตรงนี้เนี่ยเป็นพัน คุณดูขึ้นไปข้างบนเนี่ยคุณเห็นไหมที่เสาเนี่ยมันเป็น สูงๆเนี่ยนะ ตรงนี้คุณอาจจะมองไม่เห็น มันจะมีเป็นรอบหลังจากเขาลูกนี้เนี่ย มันจะมีเป็นตับเลย เอางี้แล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้ๆแล้วถ้าผมมีโอกาสแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู นะไอเสาไฟฟ้าเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะแบบนี้ทั้งหมด อันตรายขับรถอันตราย เพราะว่าไม่มีคนถ่ายให้แล้วถ้าตำรวจเห็นอยู่ตรงนี้นะผม โดนหนักเลยเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ